Îmi place cum dai. Îmi place cum dai din. Îmi place cum dai din.
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Q Speak ที วี นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นแมปนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็บอกว่าไม่ ไม่ได้เล่น เอ่อ อะไรวะ ไม่ได้เล่นเขาเรียกว่า เจ้า Minecraft เอาชีวิตรอดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โทรศัพท์กากมากนะครับ โอเคมา เข้าเรื่องกันดีกว่า แมปนี้อ่าสร้างโดย อาร์ โอ จี ที วี นะครับ อ่า แมพโรงเรียนร้อยศพนะครับ กฎมีอยู่ว่า เอ่อ ปิดมอด ปิดแสง ห้ามทุบบล็อก แสงอยู่ไหนวะ เดี๋ยว โหล นี่เหรอ อ๋อไม่ใช่ ช่างแม่งเถอะครับ ไป ลุย อ้าว เฮ้ย เออ เปิด เอาละครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะเข้าไป เอ่อ อะไรวะเนี่ย โอเค เราต้องข้ามกำแพง เอ้ย ปีนรั้วไปใช่ไหม ไป จัดไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบแซ่ โอ้โห บรรยากาศนี้ช่าง ช่างอะไรวะ ช่างดูน่ากลัวเสียเหลือเกินครับ โอ้โห เหมือนจะทิ้งร้างไว้นานแล้วนะครับ เนี่ยโรงเรียนนี้ อ่า ตอนนี้เราจะเข้าไปแล้วนะครับ โอเค เจอกล่อง โอเค จะให้อะไรเนี่ย จะให้ไฟ อ่ะ อันนี้อันเดียวนะ เอ่อ อันนี้ทุบได้ โอเค หลังจากนั้น อะไรเนี่ย หลังจากนั้น ให้ไปต่อ โอเค ไป จะไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้โห บรรยากาศโรงเรียนนี้ อื้อหือ โอ้โห โอเค ตอนนี้มาเปิดกล่อง เอ่อ ที่นี่คือโรงเรียนร้าง อ่า เกิดการตายของนักเรียน ชายด้วย อ่านทันด้วย โดยไม่ทราบสาเหตุ ขึ้นไป ยังมีต่อ โอเค ถ้าเมียบ ถ้าเมียบต่อ ถ้าแมปปลดแค่นี้มันก็สนุกสิครับ ไปเลยครับ อู้ ไอเอ้ย โอเคแล้วเนี่ย ต้องหากุญแจมาเปิดล่ะ ตามทางซ้าย มีเรื่องจะบอกโอเคแต่ไปไฟกระพริบในซ้าย นี่ไงซ้าย โอ้ย เจ้า อยากรู้ทางออกใช่เปล่าอ่ะครับ เขาจะบอกให้อ๋อขอบคุณครับ เจ้าต้องไปอ่านข้อความ ในกล่อง เดิน ฮะ ทางขวามันจะบอกอ่ะเอเฮ้ เอ๊ะไม่ให้เรามาทางนี้ไอ้บ้า เจอแบบเฮ้ย อะไรแบบอ๋อ มันข่าวแล้วกูติดอะไรเนี่ย โอเคไป โอเคครับตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะ กดดันมากเลยนะครับท่านผู้ชม เราจะมาสำรวจในห้องนะครับเพราะว่าไอ้ ฮะ สถานที่วาดรูป กุญแจอยู่ที่นั่นอ้าวเฮ้แล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อันอันไหนคือที่วาดรูปเหรอ อี มันจะเป็นห้องศิลป ห้องศิลปะหรือเปล่า เชื่อมา เออเขาให้ปิดแสงนี่เราไม่ปิดโอ้ย ล้างจนมีค้างคาวโอ้โหโคตรร้างนะครับ สะอาดเลยไหมล่ะ ไอ้บ้าไม่ใช่คนละล้างกัน โอเคลงไปกันนะครับตอนนี้ น่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า โอเค เอออันนี้ห้องน่าจะเป็นห้องเออเกษตรหรือเปล่าอ่ะฮะ โอเคไปไป โอ้โห อ้าว นี่ใช่เหรอ เอ้ยนี่ภาพอะไรเนี่ย อ่ะมาติดให้เขาก่อนอ่ะเป็นไงล่ะกูมือ โดนปะล่ะ อ๋อน่าจะเป็นห้องนี้หรือเปล่าโอเคไป อุ้ย กุญแจอ่ะเจอกุญแจแล้วครับตอนนี้หา โดนนักเรียน ก็ลงนักเรียนหลักฐานทุกอย่าง เอ่อก่อนนี้ บ้านอะไรเนี่ยเออช่วยเออช่วยช่วย เอาเลยก่อนไปช่วยนะโอเค เอาไปให้ตำรวจด้วยอ่าใช่ครับไป จัดไปไฟกระพริบ นะครับ พริบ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  อ้าว ไฟกระพริบสักหน่อยเด้ นาน เล่นอะไรของกูเนี่ย ไม่เข้าใจตัวเองไปต่อครับ อ่ะ โอเค เออทำไมชุดนี้ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคมาต่อเลย อ่าได้กุญแจแล้วเข้ามาโอ้ อันนี้เหมือนเป็นห้อง เหมือนจะเป็นห้องดูทีวีทุยห้องนั้นเป็นห้องคอมนะครับ โอเคอะไรเนี่ย เออ จะบอกทางออกที่นี่ให้โอเค ที่กำแพงหลังโรงเรียน จะมีประตู กุญแจหลัง โรงเรียน หรือเปล่าอ่านว่าอะไรเนี่ย แจประตูหลังอ่าแจประตูหลัง โอ้โหร้อยศพจริงครับมีแต่หัวกะโหลกนักเรียนทั้งนั้นเลยนะ อ่า โอเคไป อือหือ ดูบรรยากาศรอบโรงเรียนครับโอ้โห โรงเรียน high school หรือเปล่าเนี่ยหรือโรงเรียนประถม ไอ้บ้าโรงเรียนแล้วก็ของเขาเถอะ โอ้นี่นี่เหมือนจะเช้าแล้วเหรอ โอ้นี่นี่จะเช้าแล้ว โอเคป่ะ ว้ายเร็วๆเสียเฮ้ย โหล โอเค อ่าฮะเราขอดูโอ้อัดอยู่นะครับ อ่า ตำรวจ อ่าเอาของใส่กล่อง ตำรวจครับผมได้หลักฐานมาเยอะแยะเลยนะครับ อ๋อนี่จะเป็นกุญแจ อีกอันหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ยดีมากไอ้หนู ครับเอาหนีผมทำไมก็ตำรวจอ้าวขอโทษครับ ผมเพี้ยเอา ไอ้บ้านั่นตัวอะไรตรงนั้น เข้าไป โอเค แมปจบแล้วนะ สร้างโดย อาร์ ดี R.D.G TV ที วี นะครับ ช่วยไลค์ติดตาม เอ่อ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่เล่น เราจะทำต่ออย่างแน่นอน โอเคครับ เอ่อ โอเคครับก็ อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ อ่าสำหรับผู้สร้างนะครับ โอเคแล้วก็จบขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ด้วยบรรยากาศฝนตกแบบนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์นะครับ แชร์และกระทืบไลค์ด้วยนะครับ ให้ถึงเท่าไหร่ก็ได้ครับ โอเค ขอขอตัวลาไปก่อน นี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย